ลังใจท่านดร.ช้าง
ครับ นี่ครับมาดูยกแรกครับ เยอะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นี่เยอะนะครับ แฟนหมัดแฟนมวยที่ ศรัทธา ดร.ช้างนะครับท่านนี่ไปเป็น ประธานเปิดงานหลายๆศึกนะครับโดยเฉพาะ ครั้งแรกเลยทีเดียวนะครับก็เทศบาลตำบลพายุนะครับ ไปให้กำลังใจท่านนายกแอดนะครับธนวัฒน์อภัยศิลาที่พายุนะครับ ถือว่าเป็นที่แรกครับเทศบาลตำบลพายุของอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ อีกหลายๆตำบลอีกหลายๆอำเภอนะครับ ถือว่า เป็นคนที่ ไปที่ไหนก็มีแต่พี่แต่น้องเลยครับพี่แก่ครับท่านดร.ช้างนะครับดร.อภิชาระยับศรี
ครับ ขอบคุณด้วยครับสจตุ๋ยเบญจลักษณ์ นี่ฮะขอบคุณด้วยครับผอ.ก่อพงษ์พรหมทาผอ.รักมวยครับ จากโรงเรียนไพรธรรมคุณวิทยา เอาละครับบนเวทียกที่หนึ่งดู ก็และตี เข้าไป คู่นี้ชัดเจนครับ สังเกตที่นวมเหมือนเดิมดีเจจอย
ครับผมสังเกตที่นวม นวมแดงก็คือมุมแดงนวมน้ำเงินก็คือมุมน้ำเงิน เชิญค่ะ แล้วก็คู่ต่อไปจะเป็นคู่ที่ 13 ที่เราบรรจุไว้ฟังนะคะมีโชคนะคะสิทธิผู้ใหญ่ชัดเจนจะเจอกับซุปเปอร์นิวสอเสถียรฟาร์มขึ้นมารอเลยนะครับมียอดแจ้งมาคู่ 14 ก็จะไปที่เพชรสายชนเพชรตาดำ 15 เพชรแสนเก่ง เพชรน้องมิ้น 15 16 นะคะจะเป็น น้องน้ำใสสจ.ตุ๋ยเบญจลักษณ์จะเจอกับเพชรตะเคียนเกียรติธรรมธรเป็นคู่ 16 นะคะ
ครับผม
แล้วก็จะเข้าสู่คู่พิธีการสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์จะเจอกับหมวดนายลิขิตรถยกค่ะ
นี่ตรงนี้แหละพี่น้องแฟนมวยจะได้ยินเสียงพี่หมิงของเรา
ครับ
นั่งอยู่
ในช่วงพิธีการ
คันไม้คันมืออยู่อยากจะใช้เสียงอยู่แต่ว่ามีคนสะกดไว้อยู่บอก
เดี๋ยวสักครู่ค่ะคู่สำคัญสำคัญ
รอคู่สำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์แล้วเดี๋ยวขึ้น เป็นพิธีกรเปิดตัวบนเวทีด้วยฮะเป็นพิธีกรบนเวทีด้วยพี่หมิงของเราครับ
ครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดอาจารย์สมิงขาวดูดีดูดี
เมื่อกี้เจอสทองสตองจากกันทะลัก
ต้อนรับด้วย
เสียบุญเสียบุญ
นี่ เอาใบรายการมาให้เบิ้งแล้ว
เสียบูลเพชรเชิงชายวันนี้ควงคู่มากับท่านสทโอ่งค่ะ
เอาเสียบุญ ครับ
ทีมงานโปรโมเตอร์ทั้งสองท่าน 4 เมตร
วันที่4 เมษายน
มาเฮือมาเฮือ
ตรงกับวันพฤหัสบดีศึกรวมน้ำใจคนกันทะลักบวกพอหลักบุญ
โอ้
ดาบรันสารคามนิวโฮมมีเลี้ยงการกุศลโอ้โห
ห้ามพลาดห้ามพลาด
ตลาดรวมโรดตรงข้ามปตท.
ไป
ปั๊มปตท.น้ำอ้อยครับกันทะลักศรีสะเกษ
ก่อนเขาอำเภอกันทะลักเข้านั่นละนะคะ อย่าลืม4 เมษาไปดู ไม่ว่าจะเป็นเพชรบรรชัยเพชรอนุวัฒน์ฟ้างามเจอปานเพชรเพชรสมหวังขุนพลน้อยโชคนิรันดร์อัตชัยก้องพยัคฆ์ปันดา พร้อมด้วยธันวาเล็กกับ เดอะซันหรือว่าเจ้าลาซันนะ
โอ้ รายการใหญ่ด้วยนี่
ใหญ่เหลียว
ใหญ่
อย่าพลาดมือนะพี่น้อง
บนเวทียกที่2แล้วเอา
4 เมษา เอาดู
โอ้โห มีอยู่ข้างบนข้างล่างด้วยเอาเตะเข้าไป มาขยันนี่ครับเจาะยางอีกแล้วเดี๋ยวมีเดี๋ยวยางแตกเดี๋ยวยางรั่ว
5,800 5,800ไปครับ ขาวสนิทช้างมงคล แดงในทีมงานเกียรติธรรมทรน้ำเงินสิทธิ์รองชา 5,800 ไปกลับนะ โอ้พี่น้องของเราวันนี้ได้ดูมวยรายการใหญ่ได้ดูฟรีแล้วเรายังได้กุศลด้วยนะคะขอบคุณท่านดร.ช้างอภิชาระยับศรีทำให้พี่น้องของเราได้ดูรายการดีๆได้กุศลอย่างวันนี้นะ
ครับ คุณจอยครับนี่ต้อนรับท่านนายกไพบูลย์จันดำนายก องค์การบริหารส่วนตำบลสะเดาใหญ่ครับวันนี้ท่านมาให้กำลังใจด้วยนะครับ
ต้อนรับท่านด้วยค่ะ ต้อนรับนะคะ
ท่าน นายกไพบูลย์จันดำนะครับ
เชื่อว่าวันนี้ผู้นำชุมชนของเรานะคะเพื่อนพ้องน้องพี่ท่านดร.ช้างนี่ท่านเป็นคนที่มีเพื่อนพ้องน้องพี่เยอะนะคะจากทุกสถานที่ต้องมาค่ะ
ครับ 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 ท่าน ผู้มีกีฬาในหัวใจ แล้วก็มีเสียงเพลงที่เป็นสุนทรีในเรื่องของ ความนุ่มความมีคุณธรรมจริยธรรมของท่านตรงนี้ครับ นี่คือ สังคมเราต้องการบุคลากรอย่างนี้ครับ ดร.ช้างเมืองขุขันธ์ครับอภิชาระยับศรี ไม่มีท่านนะวันนี้ไม่มีรายการมวยอย่างนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับ
โดยเฉพาะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่บุญถินแต้มงามนี่สบต.พินัท วินัทพิมาไทยนะครับ ถือว่าหัวเรือใหญ่ รวมแรงแข็งขันพร้อมกับคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านจะลงครับบ้านเล็กๆแต่ว่าดูครับ
โอ้โห
ดูงามครับไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
ถือว่าเป็นการแสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวบ้านจะลงด้วยนะครับ
มีโชคกับซุปเปอร์นิวมีโชคซุปเปอร์นิวขึ้นไปรอเลยครับรับนวมสวมใส่ขึ้นไปรอซุปเปอร์นิวมา 1,100 มีโชครับทราบนั่นคือคู่ต่อไปนะ
ยกสุดท้ายครับบนเวที ยกสุดท้าย น้ำมันในถังยังพอมี ใครจะออกอาวุธได้เข้าตากรรมการมากกว่ากันครับ กรรมการที่มาทำหน้าที่ ในรายการนี้ก็เป็นกรรมการชุดอาจารย์บุญช่วย นครนายก
ครับบุญช่วยทวีธนวิไกรกรรมการยอดเยี่ยมของชมรมมวยสยามภาคอีสานครับในตำนานเลยแล้วชุดนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
อาจารย์บุญช่วยนครนายกนะครับ ถือว่าเป็น กรรมการน้ำดี ที่อยู่คู่กับความซื่อสัตย์ความยุติธรรมนะครับนี่อาจารย์บุญช่วยทวีธนวิไกรครับ
เสียก๊อฟครับเสียก๊อฟบารมีเทวดา ไอ้วอเทคโนหลวงปู่สวงครับ มาหาพี่เกตที่โต๊ะผู้บรรยายหน่อยครับ
9 เมษา9 เมษานะ
9 เมษาฝากด้วย
วัดหลวงปู่สวงนะพี่น้อง9 เมษารายการใหญ่
ครับ คือ พี่รานสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ พี่ท่านมาแล้วพี่ท่านลืมกล่องดวงใจของท่านนะไอ้กระจับ เลยต้องขอพึ่งพาวอเทคโนหลวงหลวงหน่อย
แล้วก็ชูมือค่ะ นพดลพลายบัวชูไปที่ แดง